ฉันปล่อยให้ทุกสิ่ง ทุกอย่าง ปล่อยผ่านไป ฉันปล่อยความคิด ความกลัว ความขาด ความจน ความกังวลให้ออกไปจากจิตใจของฉันในตอนนี้ ฉันยอมรับว่าฉันเคยคิดเล็ก ฉันเคยกลัว ฉันเคยเหนื่อย แต่วันนี้ฉันเริ่มใหม่ วันนี้จักรวาลเริ่มต้นใหม่กับฉัน ฉันคือพลังของผู้ดึงดูดเงินก้อนใหญ่ เงินทองไหลมาหาฉันด้วยความรัก ความสุข และความสมดุล ภาพถุงเงินเข้าในบัญชีของฉันกำลังเกิดขึ้นจริง ฉันเห็นยอดเงินหลักแสน หลักล้าน ไหลเข้ามา ฉันรู้สึกถึงการเบิกจ่ายที่ง่ายดาย ฉันรู้สึกถึงการได้รับที่เต็มเปี่ยม ฉันรับเงินอย่างไม่รู้จบ เพราะฉันได้เปลี่ยนพลังงานตัวเองแล้ว ฉันคือนักสร้างความมั่งคั่ง ฉันไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตาอีกต่อไป ฉันสร้างพลังงานใหม่ทุกวัน ฉันกำลังเปลี่ยนนิสัยที่เคยดึงดูดความขัดสน ให้กลายเป็นนิสัยของความอุดมสมบูรณ์ ฉันเลือกคิดบวก ฉันเลือกพูดดี ฉันเลือกให้อภัย ฉันให้อภัยกับความผิดพลาดทางการเงินของตนเองในอดีต ฉันให้อภัยหนี้ ฉันให้อภัยความล้มเหลว และฉันปล่อยวางให้พลังงานแห่งโชคลาภใหม่เข้ามาสู่ชีวิตฉัน ทุกๆวัน ฉันตื่นมาพร้อมพลังของคนที่ได้รับเงินแล้ว ฉันรู้สึกว่าเงินก้อนใหญ่อยู่รอบตัวฉัน ฉันมองเห็นตนเองรับเงินสด ฉันรู้สึกถึงยอดโอนเงิน ฉันรู้สึกถึงยอดโอนเข้า ฉันรู้สึกถึงข้อความเงินเข้าแล้วค่ะ ฉันได้ยินเสียงว่า ขอบคุณนะคะ โอนเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันเห็นชื่อฉันติดอยู่ในรายการผู้ที่ถูกรางวัลใหญ่ ฉันเห็นตัวเลขเก้าตัวที่ทำให้ฉันได้รายได้หลักแสนหลักล้าน ฉันเชื่อว่าที่สุดโชคเข้าข้างฉัน ฉันเชื่อว่าดวงดาวย้ายเท่ากับพลังงานใหม่ พระราหูย้ายเท่ากับกรรมเก่าถูกคลี่คลาย ฉันพร้อมรับพลังใหม่จากฟ้า ฉันยอมรับทุกสิ่งที่ดีงาม ดวงชะตาของฉันเปิดแล้ว จักรวาลเห็นความพยายามของฉัน และส่งรางวัลตอบแทนกลับมา ฉันทำงานกับพลังของเงินไม่ใช่ต่อต้านมัน ฉันรักเงิน ฉันเคารพเงิน ฉันให้เกียรติเงิน ฉันบริหารเงินได้ดีขึ้นทุกวัน ฉันเลือกใช้เงินอย่างมีสติ ฉันใช้เงินในสิ่งที่หล่อเลี้ยงฉันและผู้คน และเงินเลือกที่จะกลับมาหาฉันครั้งแล้วครั้งเล่า วันนี้ฉันคือพลังแม่เหล็กแห่งโชคก้อนใหญ่ ฉันได้รับงานใหญ่ ฉันมีลูกค้าดีๆเข้ามา ฉันได้เงินจากสิ่งที่ไม่คาดคิด ฉันได้รับโบนัส ฉันขายของได้ดี ฉันไลฟ์สดแล้วคนโอนเงินเลย ฉันพูดแล้วคนเชื่อใจ ฉันขอ และฉันได้รับเช็คเช่นเดียวกัน จักรวาลไม่เคยลืมฉัน และวันนี้จักรวาลจัดหนักให้กับฉันแล้ว ฉันเห็นภาพเงินเข้า ฉันเห็นใบเช็ค ฉันเห็นบัญชีที่มีเลขมากมายกว่าที่เคย ฉันเห็นตัวฉันยิ้ม ฉันเห็นน้ำตาแห่งความสุขของตนเอง ฉันเห็นฉันได้โอนเงินปลดหนี้ ฉันเห็นฉันใช้เงินด้วยใจเบา ฉันรู้สึกถึงชีวิตใหม่ที่เบาสบายและมั่งคั่งทุกๆวัน ฉันได้รับเงินแล้ว เงินไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันคือคนที่โชคดี ฉันมีพลังของความมั่งคั่ง เงินเป็นเพื่อนของฉัน ฉันยินดีที่จะรับและพร้อมรับเพิ่ม ทุกครั้งที่ฉันให้ เงินกลับมามากมาย ฉันคือผู้ปล่อยวาง และผู้เปิดรับ ฉันถูกรางวัล ฉันได้รับเงินก้อน ฉันมีโชคใหญ่ ฉันคุ้มค่ากับความมั่งคั่ง ขอบคุณทุกพลังงาน ขอบคุณทุกความมั่งคั่งที่กำลังหลั่งไหล ขอบคุณตัวฉันในเวอร์ชั่นที่ศรัทธาและลงมือทำ วันนี้พลังงานของฉันชัดเจน และเงินก้อนใหญ่กำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ในเวลาที่ใช่ และเวลานั้นคือตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันได้รับเงินแล้ว เงินไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันคือคนโชคดี ฉันมีพลังของความมั่งคั่ง เงินเป็นเพื่อนของฉัน ฉันยินดีที่จะรับและพร้อมรับเพิ่ม ทุกครั้งที่ฉันให้ เงินกลับมามากมายกว่าเดิม ฉันคือผู้ปล่อยวาง และผู้เปิดรับ ฉันถูกรางวัล ฉันได้รับเงินก้อน ฉันมีโชคใหญ่ ฉันคุ้มค่ากับความมั่งคั่ง ขอบคุณทุกพลังงาน ขอบคุณทุกความมั่งคั่งที่กำลังหลั่งไหลมา ขอบคุณตัวฉันในเวอร์ชั่นที่ศรัทธาและลงมือทำ วันนี้พลังงานของฉันชัดเจน และเงินก้อนใหญ่กำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ในเวลาที่ใช่ และเวลาตอนนั้นคือตอนนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ